สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พบกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนน่ะเบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกฮำข้าวอยู่เบิดมื้อเบิดคืน นี่ก็ครึ้มอยู่นี่เนี่ยก็ โอ้ย เกี่ยวข้าวมื้อแรกก็ฝนตกฮำซ้ำพี่น้องเอ้ย เลาะลงไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องว่าสิเป็นสภาพใด ที่เกี่ยวข้าวแล้วมื้อวานนี้นะพี่น้อง แล้วก็แต่ว่าคลิปแม่น้องแทนเฮาก็ลงเกี่ยวข้าวแล้วมื้อวาน ลงมื้อเช้านี้นะพี่น้อง อันนี้แม่น้องแทนก็สิมารีวิวข้าวให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าของแม่น้องแทนก็บ่หลาย แต่ว่าแล้วก็หลายหรือบ่หลายก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วของแม่น้องแทนนะ เหลือแต่กู้ กู้ก็คือสิตากแดด ตากแดดก็สิจักมื้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้กู้อีก ตะกี้ว่าสิกู้มื้อนี้แล้วบ่ได้กู้ ฝนตกฮำ จะแม่น อย่างดอกบ่มีแต่ของแม่น้องแทนหลายคนหลายคนอยู่ ผู้น้ำจนอ่างไฮ่นา จักแฮงหรือบ่แฮง น้ำจนอ่างไฮ่นา สภาพข้าว อันนี้บ่แม่นข้าวแม่น้องแทนเด้อ ข้าวป้า ข้าวป้าเพิ่น ของแม่น้องแทนนั่นแล้วเรียบร้อยอะ แต่ว่าฝนตกฮำเบิดคืนเลย ว่าแต่เกี่ยวข้าวแล้วประมาณ เกี่ยวข้าวแล้วก็ฝนรินลงมาแยะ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  โอ้ยว่าเรียบร้อยแท้ก็เรียบร้อยอีหลี ข้าวป้าเพิ่นแฮงกะเบิดท่ง อันนี้ข้าวสุเพิ่น บ่ได้ว่าแต่ข้าวป้าพี่น้อง ข้าวแม่น้องแทนคือกัน ก็สิคือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ทำไมฝนทำกับแม่น้องแทนแบบนี้ สิให้แม่น้องแทนกู้แล้วก็บ่ ของแม่น้องแทนแล้วแล้ว อันนั้นข้าวเขียวนะคือข้าวน้าบ่าว สุดข้าวเขียวนี่นะพี่น้อง ตั้งแต่เขตไฮ่นี่แหละลงไปนี่ พุ้นสุดข้าวเขียวพุ้น โอ้ย สภาพข้าวแม่น้องแทน <laughs> ว่าสิได้กู้มื้อนี้ เพราะว่ามันแห้งแล้วเด้ หมากมันน่ะแห้ง อันนั้นเลย สิตากจักแดดอีกเด้ บาดนี้ฝนก็จักสิเบิดมื้อใดอีก บอกให้เด้อพี่น้องเด้อ บอกแม่น้องแทนแน่ แม่น้องแทนสิปามันออกงอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าแบบนี้นะ รถปั่นเขาก็บ่รับแล้วในนี้นะ ท่งหนึ่งก็แล้ว แม่น้องแทนนะคิดว่า โอ้ย ย่านบ่แล้ว บ่แล้วให้แท้ๆ ว่ะ บ่แล้วเขาก็เกี่ยวให้จนแล้ว เกี่ยวให้จนแล้ว ตกเบิดมื้อเบิดคืนนี่เนาะ ตกเบิดคืนน้ำจนอั่งทาง สิบ่ให้มันนั่นเปียกได้จั่งใด โอ้ย ผู้ ผ่อนข้าวหลบสูบหลบสาบ เสียอย่างเดียวแม่น้องแทนเอางัวเมือเบิด เอาเมือปาไว้นำเขา ปาไว้อยู่บ้าน น้ำจนอั่งไฮ่นาเนาะ โอ้ย แม่น้องแทนนี่เกี่ยวข้าวนี่ลุบ ลุบคักๆ เลย อันนี้ข้าวแม่ใหญ่ ข้าวน้องมะลิ สุเพิ่นยังบ่มัดอยู่ ตากฝนนำแม่น้องแทนอีกคือเก่า พี่น้องเอ้ย เพิ่นเกี่ยวก่อนแม่น้องแทน มื้อสองมื้อ มื้อหนึ่ง มื้อที่สองมื้อวานนี่ อันนี้มื้อที่สามนี่ เพิ่นว่าเพิ่นสิมัดมื้อนี้ มัดก็มัดบ่ได้ เพราะหยัง เพราะฝนตกฮำ มื้อนี้พุ้น ครึ้มนะ บ่มีแดด บ่มีนาย ท้องฟ้า ตอนนี้ก็ตกพอลินๆ พอได้อายฝนหั้นนะ แยะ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  ตกอายฝน เป็นอายฝน เขาป้าเพิ่นเอางัวลงไปผูก บ่อนเขาลงหื้อเมื่อวานนี่ เขาอันป้านำ ห้องก็หื้อได้อยู่ประมาณสองสามรถ และที่เหลือนะก็ตากฝน แม่น้องแทนจะสิไปตากข้าวอยู่ทางใด เฮ้ย นั่นแหละ ถ้าผู้ใดกู้ทันก็ทัน ถ้าผู้ใดกู้บ่ทันก็คือตากฝน ป้าเอ้ย เจ้าสิกู้บ่มื้อนี้นะป้า <laughs> แน่นแล้วบ่กู้ ฮะ แม่นหั้นแหล้ว แม่นความเจ้าอยู่ลุงเอ้ย เออ เพิ่นน่ะฝนตกห้ามกินแซ่บแน่ว่าซะ กินข้าวดำก็บ่ไหวเด้อเฮ้ย แต่ละปีแต่ละปีสิได้กินข้าวดำ จะสิตากจักมื้อแล้วของแม่น้องแทนก็ได้ จักวิดมื้อใดฝนก็วิดมื้อนี้หรือวิดมื้ออื่น บอกแม่น้องแทนแหน่เด้อป้าลุง พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ FC ที่เข้ามาติดตามช่องน้องแทนเนาะ แล้วก็ลุงป้าน้าอาเนาะ คนที่ฮักแพงช่องน้องแทนเนาะ แม่น้องแทนก็แล้ว แล้วก็คือบ่แล้วแหละเนาะพี่น้อง ก็แถมฝนตกห้ำอีก <laughs> เฮ้ย ทางเขาเหลืองๆ ทางพุ้นน่ะ เขาน้าบ่าวน้าสาวเพิ่น แดงๆ ทางนี้นะ คือเกี่ยวเรียบร้อยไปแล้ว เกี่ยวไปที่เรียบร้อยเบิดแล้ว งัวบ่หลาย ซ้ำสุเพิ่นสิผูก แต่บ่อนกู้เบิด บ่ทันได้กู้เบิดก็มี งัวแม่น้องแทนเอาเมือบ้าน รอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้ตากฝนจักมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย แม่น้องแทนสิได้กินข้าวดำอีกบ่จัก ได้กินข้าวฝนตกฮำอีกบ่จัก ฝนตกฮำข้าวอยู่เบิดคืน ลานตากก็บ่มี สิมาตากอีก แม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว จักสิจักมื้ออีกแล้วฝนตกก็ได้ บอกแม่น้องแทนแหน่เด้อ พายุเข้าจักมื้อเนาะ ฮอดวันที่เท่าใด วันที่เท่าใด แม่น้องแทนจะสิได้ฮู้เนาะ แม่น้องแทน ตอนนี้ก็แม่น้องแทน ข้าวแม่น้องแทนก็ตากฝนแล้วเรียบร้อย เกี่ยวข้าวตากฝน <laughs> แม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะป้าลุง พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา คนที่ฮักแพง คนที่รับชมช่องน้องแทนเนาะ ลาเลยเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่